ภายหลังกลุ่มแฟนคลับนางงามรัวคีย์บอร์ดคอมเมนต์กันสนั่นดราม่านิโคลีนพิชาภาลิมศนุกาญจน์รองอันดับ1 Miss Universe Thailand 2022 ที่เธอนั้นไม่ได้ไปร่วมงานขอบคุณสปอนเซอร์พร้อมเพรียงกับเพื่อนๆขณะที่นิโคลีนลากับกองประกวดแล้วเนื่องจากว่าคุณตาเสียชีวิต ซึ่งแฟนคลับนางงามก็ถามนิโคลีนรองอันดับ1 Miss Universe Thailand 2022 อีกเช่นเคยเพราะไม่เคยเห็นเธอปรากฏตัวในงานดังกล่าวต่อมาในกลุ่มแฟนคลับของนิโคลีนได้แจ้งว่านิโคลีนติดสอบและได้แจ้งกับกองประกวดไปแล้ว แต่ดราม่ายังไม่จบแฟนคลับนางงามแห่โพสต์กันคับคั่งในกลุ่ม Facebook บางโพสต์รัวคอมเมนต์กันสนั่นมากกว่า 300 ข้อความอยากให้กองปลดริบรางวัลคืนหรือให้นิโคลีนสละสิทธิ์เองหากไม่ยินดีจะทำงานร่วมกับกองประกวด ขณะที่ก่อนหน้านี้นิโคลีนเคยออกมาโพสต์ชี้แจงไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องคิวงานที่มาก่อนมาหลังทำให้ครั้งแรกไม่ได้ไปร่วมงานขอบคุณสปอนเซอร์แต่ได้มีการแจ้งกับกองประกวดไปแล้วไม่ได้มีปัญหาและยืนยันที่จะทำหน้าที่รองอันดับหนึ่งอย่างดีที่สุดครั้งต่อมาไม่ได้ไปร่วมงานขอบคุณสปอนเซอร์เพราะคุณตาเสียชีวิตส่วนดราม่าไม่ไปร่วมงานจนถูกจี้ให้สละตำแหน่งนิโคลีนก็ติดสอบ เหมือนเรื่องราวจะเงียบไปในส่วนของดราม่าจนต่อมานิโคลีนพิชาภาลิมศนุกาญจน์ก็ถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงานแต่ก็ไม่มีใครดราม่าอะไรมีแต่คนร่วมแสดงความยินดี แต่ล่าสุดไม่รู้แม่ลีน่าจังไปโกรธนิโคลีนมาจากไหนด้วยเรื่องอะไรอัดคลิปด่าถึงการทำหน้าที่ของนิโคลีนโดยอ้างว่าแม่ปุ้ยจะปลดนิโคลีนออกจากตำแหน่งจะเอาโอปอขึ้นมาแทนที่พร้อมทั้งบอกว่ากองประกวดหมดเงินไปกับเธอเท่าไหร่
ลีนแม่ปุ้ยมิสยูนิเวิร์สกำลังจะปลดเธอออก แล้วก็กำลังจะผลักโอปอดันโอปอขึ้นมาเป็นอันดับสองถ้าแอนนาเสือเนี่ยไปประกวดมิสยูนิเวิร์สโลก โอปอก็จะทำหน้าที่แทน เธอแย่มาก เธอไปคว้าผัวรวยๆ เธอทิ้งงานสัญญากับมิสยูนิเวิร์สกองประกวดมิสยูนิเวิร์สและเธอก็ไปจับผู้ชายรวยๆ เธอคิดไหมว่าแม่ปุ้ยเขาเสียหายเขาให้เธอไปร่วมงาน เธอก็ปฏิเสธหมดอ้างว่ายายตายอ้างว่าติดสอบ เธอทำอย่างเงี้ยกองประกวดเขาเสียหายทำไมก่อนที่เธอจะมาประกวดเธอไม่คิดก่อน ว่าเธอจะให้ความร่วมมือ แค่1 ปีเธอทำไม่ได้เหรอนิโคลีนฮะรู้ไหมว่าแม่ปุ้ยมิสยูนิเวิร์สเขาโกรธมาก เขาจะโอนตำแหน่งเนี้ยปลดเธอออกจากกองประกวดเลย เข้าใจไหมแล้วเขาจะฟ้องด้วยเพราะเธอผิดสัญญา เธอไปคิดดู คุณหมอไก่อะเขารักเธอยิ่งกว่าลูกในไส้ ทุ่มทุนสนับสนุนเธอทุกอย่างหมดไปเป็นเงินตั้งหลายล้าน แล้วในที่สุด เธอก็ไปรับงานคลินิกเอิญเธอรู้ไหมว่าจะทำให้คุณหมอไก่อะที่รักเธอเหมือนลูกสาวคนหนึ่งอะเสียใจขนาดไหนนิโคลีน
อย่างไรก็ตามถ้าดูจากคอมเมนต์หลายคนก็ไม่ได้เห็นด้วยกับลีน่าจัง ซ้ำยังอีกฝั่งใน Facebook อย่างเพจบ้านนางงามจักรวาลยังออกมาระบุอีกด้วยว่าเมื่อชั่งน้ำหนักสิ่งที่ได้มากับสิ่งที่เสียไปจากการเชิญผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งเป็นกรรมการบอกได้เลยว่า #ได้ไม่คุ้มเสียดูเวที Miss Universe Thailand มาเกือบจะ 20 ปีไม่เคยเห็นใครทำกริยาวาจาดึงนางงามได้ตกต่ำมากถึงเพียงนี้ขอส่งสารไปถึงแม่ปุ้ยกองประกวด MUT ขอให้ปีนี้เป็นปีแรกและปีสุดท้ายอย่าได้ไปข้องเกี่ยวกับเขาอีกเลยจบกันแค่นี้สงสารนางงามประเทศไทยเรายังมีทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพมีความรู้และที่สำคัญมีวุฒิภาวะรู้จักการให้เกียรติกันอีกเยอะที่สามารถดึงมาสร้างภาพลักษณ์ให้กับเวที Miss Universe Thailand ได้
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ